และจิตใต้สำนึกนะครับมีผลกับเราถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นฟังคลิปวิดีโอนี้ให้ดีๆนะครับเรามาเปลี่ยนเครื่องยนต์ครับ สวัสดีครับเจอกันทุกวันนะครับกับคลิปความรู้ดีๆที่ห้องเรียนไม่มีสอนกับผมอาร์ม ฝนทิพัฒน์ สำหรับคลิปความรู้นะครับผมจะนำมาจากสิ่งที่ผมได้ไปเรียนรู้และสิ่งที่ผมได้ไปอ่านมาเพื่อที่จะให้พวกเราทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับพัฒนาตัวเองไปด้วยกันครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับและคลิปวิดีโอนี้เรามาเรียนรู้กันครับว่าคนที่เป็นที่สุดหรือ the best เขาทำกันยังไง คนที่เป็นที่สุดเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไรผมจะเปรียบเทียบสมองของเราเปรียบเป็นสองอย่างนะครับก็คือสมองส่วนจิตสำนึกและสมองส่วนจิตใต้สำนึก เรามารีรันกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ สมองส่วนจิตสำนึกเปรียบเสมือนพวงมาลัยและจิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนกับเครื่องยนต์ซึ่งสมองส่วนจิตสำนึกนะครับมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ และจิตใต้สำนึกนะครับมีผลกับเราถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นฟังคลิปวิดีโอนี้ให้ดีๆนะครับเรามาเปลี่ยนเครื่องยนต์ครับแน่นอนครับว่าจิตใต้สำนึกของเรานะครับเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ของเราเครื่องยนต์ของคนเรานะครับไม่เท่ากันครับเรา สามารถที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์ของเราให้แรงขึ้นให้เร็วขึ้นให้ประสบความสำเร็จได้รวดเร็วขึ้นเรามาเรียนรู้กันครับ เราจะเปลี่ยนเครื่องยนต์ของเราให้แรงขึ้นได้อย่างไร คนที่เป็น the best หรือคนที่เป็นที่สุดนะครับเขาทำมันอย่างสม่ำเสมอในแนวทางที่เขาอยากจะเป็น ยกตัวอย่างเช่นเขาอยากจะเป็น ข้าราชการ เขาก็ต้องมันอ่านหนังสืออ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเขาจำได้จนเขาทำได้ ทำมันอย่างสม่ำเสมอซึ่งสมองของคนเรานะครับจะไม่ล้ากับสิ่งที่เราทำมันอย่างสม่ำเสมอทำทุกวันทำจนชินสมองของเราจะทำมันอย่างอัตโนมัติเราจะไม่เบื่อเราจะไม่เหนื่อยยกตัวอย่างเช่นเราตื่นขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟัน ดื่มกาแฟ อ่านหนังสือพิมพ์ หรือบางคนออกกำลังกายในทุกๆวันเห็นไหมครับว่าสมองของคนเราครับเมื่อเราทำอะไรซ้ำๆสมทุกวันทำมันทุกวันทำมันซ้ำๆซ้ำๆและซ้ำๆสมองของคนเราจะทำมันอัตโนมัติโดยที่เราไม่เหนื่อยไม่เบื่อ คนประสบความสำเร็จก็เช่นกันครับทำมันซ้ำๆซ้ำๆนี่แหละครับคือสิ่งที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์ของเราให้แรงขึ้นเปลี่ยนเครื่องยนต์ของเราให้เหมือนกับคนที่ประสบความสำเร็จเขาเป็นกัน ต่างจากคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเขาจะทำแค่ครั้งสองครั้งแล้วล้มเลิกแล้วเราทุกคนจะเป็นที่สุดหรือเป็นที่เหลือกันครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของเราได้เห็นคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ คิดให้ถูกทิศแล้วชีวิตของเราจะไปถูกทางแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ